ไม่มีครับ
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมอุ้ยนั่นใครเจอใครไม่รู้
ไหนกระโดด
คุณครับคุณครับ
เออ
คุณครับ
ไหนวะ
เฮ้ยใครวะใครวะ คุณครับช่วยด้วยผมหลงทางครับ
ไอ้เหี้ยมันหันมายิงนี่กูขำเลยนะ
นายนาย เฮ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้
เฮ้ยมีซอมบี้ด้วยเหรอ
ซอมบี้ดีหว่าโอ้ยวิ่งมาแล้วครับถ้าจะไม่เป็นมิตรนะฮะโอ้ย
ในจังหวะนี้
ไม่เป็นมิตรนะครับโอ้ยวิ่งเข้าใส่เลยครับ
ผมยังหาคอยไม่เจอเนี่ย
โอ้ย ว้ายช่วยด้วยค่ะว้ายว้ายโอ้ยโอ้ยกายเอ้ย โอ้ยาค่ะยากลัวแล้วค่ะโอเค
ไม่ใช่บ้านหรอ
อุ้ยอุ้ยลงมาเจอซอมบี้อีกอุ้ยว้ายช่วยด้วยค่ะ
ตาฝาด
นั่นหมาอีกโอ้โหทั้งหมาทั้งซอมบี้เลยเยอะเยอะจังเยอะจังโอ้ดักสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูง โอ้ อุ้ยอุ้ยหมาสีขาวนะฮะไอ้สัตว์ขึ้นมาได้หมาฉลาดไอ้สัตว์ โอ้โหวิชามึงเยอะจังเยอะจังไอ้สัตว์โอ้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 ไอ้สัตว์ลุ้นระทึกยิบหายเลยไอ้สัตว์เกมเหี้ยเลยเนี่ย
แม่งโคตร horror เลย
<laughs> horror มาก
เกม horror ชัดๆกำลังวิ่งตามลองกลับมาที่ถนนแล้ววิ่งสวนมาว่าเจอ้แน่
โอ้ย โอ ยซอมบี้นะฮะโอ้ยซอมบี้อยู่บนโขดหินขึ้นไปทำอะไรเนี่ยฮะ มึงขึ้นไปทำอะไร
ๆเป็นหมู่บ้านแล้วก็มีบ้านหลายๆหลังอยู่ในนั้นมีกำแพงมีหมู่บ้าน
เฮ้ยคนฮัลโหลเฮ้ยอ้าว ไอ้เหี้ยแบ็คนี่หว่า ไอ้แบ็คแบ็ค แบ็คเอ้ยไอ้แบ็คมาเจอเดินมาเจอไอ้แบ็คเฉยอะกาย
เฮ้ยเดี๋ยวดิแบ็คเข้ามาแล้วเหรอ
โอ้ยแบ็ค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  แบ็คมึงช่วยกูด้วยแบ็ค
อะไรมึงไอ้เหี้ยมึงอะทิ้งกูไอ้ควายไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่ตอนนี้คุณต้องเดิน
แบ็ คแบ็ค
ไอ้เหี้ยมึงอะ
ดอก
แบ็คซอมบี้สามตัวเลยแบ็คโอ้โหโคตรแบบไอ้สัสช่วยกูด้วยค่ะ
มึงอะทิ้งกู
แบ็คไอ้แบ็คแบ็ค โอ้ยโอ้ย
หนึ่งอย่างของไอเกม
มาเดี๋ยวดึงเขาคอแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยนั่นมันจะขึ้นมาป่ะนะ ไอ้เหี้ยมีการเดินอ้อมด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
<coughs>
โอ้ยโดนตบไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
โดนตบ
ดอก
ไอ้สัตว์ซอมบี้มันฉลาดจังวะไอ้เหี้ยเอ้ย